C'mon Here สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านนะครับมายังร้าน TOK-Q ร้านซูชิรถไฟแห่งสยามกิตนั่นเอง ส่วนราคาและรสชาติจะเป็นยังไง ไปติดตามชมกันได้เลยครับ เอาละครับตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการสั่งอาหารไปแล้วนะครับซึ่งวิธีการเสิร์ฟของเขาเนี่ยไม่เหมือนใครแน่นอนครับนำซูชิแล้วก็เมนูต่างๆวางลงไปในสายพานที่ผมเรียกว่ารถไฟแล้วกันก็จะเสิร์ฟจากรถไฟตรงนั้นนะครับมาอย่างที่โต๊ะของเราแบบนี้เดี๋ยวไปรอดูกันครับว่าจะมาไง
มันจะถึงมือเขา
อันนี้เป็นแซลมอนนะครับส่วนนี้เป็นทูน่านะครับ อันนี้เป็นอาบุริแซลมอนลมควันส่วนอันนี้ครับ ที่ใครหลายๆคนอยากจะกินมากอิคุระหรือไข่ปลาแซลมอนนั่นเองสำหรับความพิเศษนะครับทุกจานในร้านนี้ครับจานละ39เท่านั้นนะครับ
นี่ด้วย
กินซาลง มาดูซาซิมิ เนื้อกระพงเนื้อกระพง จะบอกว่าทั้งสองตัวนี้ก็จานละ39 บาทถูกมากชิ้นใหญ่มากคุณดูความหนามัน แซลมอน ที่คุณคุ้นเคย อร่อยมากซูชิที่เนี่ยไม่ต้องแค่แซลมอนคุณดูแค่นี้ก็พอ เห็นไหมปกติเนี่ยเนื้อปลากับตัวข้าวอ่ะบางร้านเนี่ยแทบจะพอดีกันถ้าข้าวเยอะปลาจะน้อยอะไรเงี้ยแต่คุณดูครับเขาให้ความใหญ่ของปลาใหญ่มากแล้วก็ข้าวถึงแม้ว่าอาจจะดูเยอะไปหน่อยแต่สำหรับผมอย่างเงี้ยกำลังดีเรียกว่าข้าวกับปลาสมส่วนกันคุ้มค่ากับราคาไม่ได้รู้สึกว่าเหมือนกินข้าวอย่างเดียวน่าสนใจมาก มาถึงตัวสำคัญครับ อิคุระครับเนี่ย39 บาทมีแตงกวาด้วยเพิ่มความสดชื่นลองดูครับว่าจะเป็นไง ไม่มีเมคใดๆทั้งสิ้น ซาบซึ้งตั้งแต่เข้าปากไปปุ๊บยังไม่ทันเริ่มเคี้ยวเลยแปะ แปะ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  พอแปะอยู่ในปากสุดยอดไม่ต้องจิ้มโชยุเพราะว่าความเค็มของอิคุระเนี่ยมันเค็มอยู่แล้วกำลังดีไม่ต้องจิ้มโชยุและมีแตงกวาซึ่งจะมาช่วยตัดรสทำให้มันกลมกล่อมอย่างมากโคตรคุ้มเลย39 บาทโคตรคุ้มเลย โอเคครับสำหรับคะแนนของร้าน TOK-Q นะครับเต็ม 10 ผมให้ 8.5 คะแนนนะครับให้เรื่องของความอร่อยความคุ้มค่าของราคาสามารถเดินทางมาได้สะดวกที่นี่ครับสยามกิตนั่นเองแต่ว่าส่วนที่ต้องหักนิดนึงก็คือว่าการทำซึ่งมันต้องใช้เวลาทำพอสมควรนะครับอาจจะนานไปหน่อยไม่สั่งภายในทีเดียวเนี่ยอาจจะต้องรอนานเพราะเนื่องจากว่าลูกค้าเยอะมากเรื่องของข้าวมันมีความแน่นนะครับความเหมาะสมของข้าวเนี่ยดีนะครับแต่ว่าในบางเมนูเนี่ยจะมีบางจานที่แบบว่าไม่ได้แน่นในทุกจานนะครับอาจจะต้องมีเละบ้างปรับปรุงนิดนึงแต่ว่าผมว่าสุดยอดแล้วโดยรวมอร่อยมากครับ 8.5 คะแนนเอาไปเลย ขอขอบคุณสถานที่
ร้าน TOK-Q ซูชิรถไฟแห่งสยามกิต
ขอขอบคุณ Samsung Galaxy A5 สำหรับภาพสวยๆแบบนี้นะครับ